ไอคนเลวมันก็ต้องตาย เออขอขอฝากหน่อยครับเจ๊เออขอบคุณมาก เลือดขึ้นหน้าเลยครับตายตายมึงไอเวนไอเวลแกไอเวนทำให้พวกเรา เราจะฆ่ามันทั้งสมองมันทั้งร่างกายมัน เออเข้าใจที่แค้นนะครับกูก็แค้นเหมือนกันแหละ เออแต่ดีหน่อยมีคนออกแรงให้นะครับกูขี้เกียจอยู่พอดี เอาล่ะ เอาล่ะ ได้เวลาที่เราจะต้องไปเผชิญหน้ากับชะตากรรมของพวกเราแล้วที่พวกเราหลีกเลี่ยงไม่ได้
You have my sword.
เจ้าได้ดาบของข้าไปเสิร์ช
My fealty.
ด้วยความปรารถ นาดีเลย
Do what you must. Then we fly this foul place.
ทำในสิ่งที่เจ้าอยากทำเลยดูเหมือนว่าผู้ถูกเลือกของเมโครจะตายแล้ว
Ketheric's Netherstone.
แคทอลิกทูม เนี่ย
It's in his armor.
ดูเหมือน ว่ามันอยู่ในเกราะของเขาอะไปเอามันมาสิ
Take it. In death, the body is cooling.
ด้วยความตายร่างกายของเขา
Energy radiates from the stone.
ยังคงมีพลังอยู่จากเจ้าหินก้อนนั้นแหละ อูมาถึงที่นี่เลยครับ
Remarkable.
ทำได้ดีมาก
Truly.
จริง ๆนี่ไง ดีวิสิเตอร์
And now the picture comes together.
นะครับนะ แล้วในตอนนี้เราก็จะได้ร่วมทางกัน
The Absolute is neither God nor man.
แล้ว แอบสูตนะก็คือเป็นเทพองค์ หนึ่งอ่ะแต่ก็เป็น
It is the Elder Brain you saw, held here by those three against its will.
แค่มนุษย์นั่นแหละนะ แล้วก็ไหน จะเจ้าเอลเดดเบรนนั่น อีกที่เจ้าได้เห็นไปแล้ว
The crown it wears controls it,
เห็น แล้วใช่ไหมว่ามันสามารถบงการกองกำลังได้มากมายแค่
and these stones control the crown.
ไหนกันตอนนี้ดีวิสิเตอร์ก็โผล่มานะครับ แล้วความคิดหนึ่งที่ผมแวบเข้ามาในตอนเล่น Baldur's Gate จนถึง part นี้ก็คือว่า รู้สึกได้เลยว่าเขาเหมือนกับเป็นการแซะไกลๆนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย Baldur's Gate ไม่ได้มีเทพหรอกแค่มีคนที่อยู่มาก่อน แล้วเขาก่อตั้งลัทธิแล้วเขามีพลังจิต หรือมีพลังบางอย่างที่เขาปกปิดไม่ให้คนทั่วไปรู้ว่านั่นแหละคือขุมพลังของเขาเขานะครับนะเลยทำให้คนเหล่านี้ลึกๆแล้วก็คือเป็นคนธรรมดาหรือเป็นสิ่งที่เป็น entity ที่เราสามารถฆ่าได้นะมันคือเครื่องที่
Suggest it was forged in Netheril,
ทำสัญลักษณ์ไงล่ะ
an ancient empire whose mastery over magic rivaled that of the gods.
มันถูกหลอมขึ้นมาจากเนทาเรี ยลเป็นอาณาจักรโบราณน่ะที่เชี่ยวชาญด้านเวทมนต์
It is a crown of domination.
แล้วก็มันเป็นของประดับยอด มงกุฎเลยก็ว่าได้
The stones were taken from its crest.
หินก้อนนี้ก้อนเดียวเนี่ยที่อยู่ที่อกนั้นน่ะสามารถบัญชาการกองกำลัง
They are netherstones, imbued with the ability to control the wearer of the crown.
เอ่อทั้งหมดได้ เลย ดังนั้นแล้วเนี่ยก็คือมันเลยเรียกว่าเนทาเรีย Stone แล้วก็
The crown's Netherese magic must be the true source of the parasite's abilities.
อ่าที่มงกุฎของเนี่ยก็จะมีเวทมนต์มหาศาล มากเลย
This must be what elevates their potential.
เลยทำให้พวกปรสิตเนี่ยแหละก็คือฟังคำสั่งยังไงกันล่ะ
And it must be the crown can do this to the parasite.
นั่นก็เลยเป็น เหตุผลว่าไม่มีใครรักษานายได้ยังไงล่ะ ถ้า หากว่าเจ้านี่
I dare not imagine what it is doing to the brain.
น่ะก็คือว่า มันสามารถทำกับปรสิตหรือสั่งการกับพวกนั้นได้โดยตรง อย่าลืมสิว่าพวกเราอ่ะสิ่งที่เรารู้ก็คือลอร์ดเอรวินกอตเชีย
Gortash, an arms dealer and a slaver.
พวกนี้น่ะเป็นพวกที่มีความลับสำหรับฉันมากเลย
To me. But the way she spoke,
แต่อย่าง น้อยอ่ะสิ่งหนึ่งที่เธอได้หลุดปากพูดออกมา
it is most likely she follows Bhaal,
ก็คือเธอรับ ใช้บาอัล
god of murder.
<laughs> เทพแห่งการฆ่าล้าง
Ketheric was a follower of Myrkul,
ไอ้เหี้ย Easter egg ก็มา แคทอลิก วอส
which means the Absolute is a front for the gods of death,
เป็นผู้รับใช้ในเม อร์คูดังนั้นแล้วเนี่ยก็คือหมายถึงว่าแอบสูตเหล่านี้เนี่ย
and our enemies of the chosen of the Dead Three.
ก็คือเป็นเทพแห่งความตายก็อยู่ข้างพวกเขาไงล่ะ เป็นศัตรูของพวกเราไงใช่ไหม เมื่อกี้ถามว่าทำไมเป็นมิส Easter egg นะครับ บาอัลเมื่อกี้ที่เขาสะกดนะครับ มันเป็นการสะกดมาจากฮิบรูปีศาจบาอัลก็คือซาตานนั่นแหละครับนะ ง่ายๆเลยครับคุณผู้ชมครับ <laughs> แค่นี้ก็เอานะครับนะ จริงๆแล้วอ่ะมันก็เขียนว่า Baldur's Gate ใช่ไหมครับนะเออก็อาจจะเป็นประตูนรกของซาตานก็ว่าได้นะครับนะเมลโครเนี่ยอาจจะมาจากเทพสักปีศาจสักองค์หนึ่งก็ได้นะครับนะแต่ผมไม่ใส่ใจแล้วกันนะครับในจังหวะนี้นะครับนะก็รู้
But this is the only way.
แต่นี่คือทางเดียวนะที่เจ้าจะทำได้
This is the battle of our lives and the lives of everyone in Faerun.
นี่คือการ ต่อสู้ของชีวิตของพวกเรานะและของทุกๆคนนะในอาณาจักรเฟเรียน
The army of the Absolute is marching on Baldur's Gate.
กองทัพของแอบสูทเนี่ยจะเดินทางไป ยัง baldur's gate
Within the city,
แล้ว เมืองนั้นน่ะเจ้า
an Elder Brain,
Elder Brain เนี่ยมันมีพลังมหาศาลชนิดที่ว่า
brimming with power, ready to turn everyone within its reach into mind flayers.
พร้อมที่จะทำให้ ทุกๆคนเนี่ยกลายเป็น Yuri is mine เลยนะเออแบบสะกดจิต
All it needs is an order.
แบบบี วัน The Yuri เลยนะ
An order the dead gods chosen are on the cusp of giving.
แล้วถามหน่อยสิว่า แล้วเจ้า เจ้า เทพแห่งความตาย อ่ะ
We must wrest control of the brain from the Chosen before that happens.
จะจะทำยังไง พวก เราเนี่ยจะเป็นที่ต้องควบคุมสถานการณ์แล้ว ก็จัดการเจ้าสมองอันบิ๊กเบิ้มนั้นให้ได้ก่อน
We must take their stones. Our chances of success are slim,
โอกาส ของพวกเราเนี่ยอาจจะดูน้อยแต่มันก็ล้มเหลวไม่ได้ใช่ไหม
but we must not fail.
ล่ะเพราะถ้าเราล้มเหลวอ่ะโลกใบนี้ก็ต้องจบเห่
If we fail, everything ends the sword.
ข้าน่ะจะเป็นโล่ให้แก่เจ้าแต่เจ้าต้อง เป็นดาบให้แก่
And when the chance comes to strike, you must take it, for there may only be one chance.
ข้า และนี่แหละคือ โอกาสที่เราจะ ได้ต่อสู้กับพวกมัน นี่แหละคือโอกาสเดียวนะจริงๆ
Aelin!
เอลินอ่ะเพิ่งรู้ชื่อจริงนะครับนะสำหรับผมอิซาเบล
Isabelle! My love!
ที่รักของข้า
You are dead.
เจ้าท่านน่าจะตายไป แล้วไม่ใช่เหรอ
I saw your body.
ข้าเห็นร่างของท่าน
I'm here.
แต่ข้ามาอยู่ที่นี่แล้วยังไงกันล่ะ
And
และเจ้า เจ้า
so are you.
แล้วก็ท่านพ่อ
And my father, he...
ท่านพ่อคงทำร้ายท่านไม่ได้อีกแล้วใช่ ไหม
He can't hurt us any longer. I dreamt every night that you'd come back to me.
ข้าน่ะฝัน ทุกวันเลยว่าข้าจะได้กลับมาหาเจ้า
That somehow it was all a nightmare dawn would undo.
เนี่ย แล้วใน ที่สุดเนี่ยความมืดมิดก็ได้จบลงไปแสงสว่างก็ได้ กลับคืนมา
I had no dreams at all.
ความฝันเนี่ยมันก็แค่นั้น แหละ
Nothing but darkness.
มีเพียงแค่ความมืดมิดไง
And when I woke,
แต่เมื่อเจ้าได้ตื่นขึ้นมา ท่านพ่อของข้า
my father said you were dead.
ก็ได้ตายลงไปแล้ว วิญญาณของเขาเนี่ยก็ถูก
Of death. His sick devotion ruined him.
ย้อมโดยเทพแห่งความตายในตอนนี้นะ
But for all his sins,
แต่ด้วยบาป ของเขาเนี่ย
he brought you back to me. Are you all right?
ก็เลยทำให้เจ้าได้กลับมาใช่ไหมล่ะ แล้วท่านไม่เป็นไรใช่ ไหม
I will be. And you?
ข้าไม่เป็นไร แล้วท่านล่ะ
In this moment,
ในจังหวะ นี้
I want for nothing.
ข้าไม่ต้องการสิ่งใดอีกแล้ว อืม โอเค เอาให้สนุกเลย ข้างบนมีห้องอยู่นะ เออ สำนวนฝรั่งนะครับ ไปเปิดห้องกันเลยนะครับ make a room นะครับนะ
There you are. This is Aelin.
เอานี่เจ้าไง นี่คือเอลิน เอลินแล้วนี่ก็คือ
Aelin, this is... Oh,
อู้แหม
but we have met.
อ่าเรา เจอกันแล้วเนี่ยคือทหารนะที่ช่วยอ่ะกูเป็นได้แค่หมานะครับ
This is the soldier that freed me most valiantly from the Shadowfell. They watched my